ถ้ำธารลอดมีลำธารลอดอยู่ในถ้ำจริงๆ มีสะพานให้เดินลอดลำธาร เสียงน้ำยังไหลซัดเซาะอยู่ภายในถ้ำเป็นระยะระยะ บริเวณนี้คือหินช้างหมอบ ทางเดินลดหลั่นแล้วก็เสียงลำธารไหลแรงขึ้น ตลอดทางที่เดินเข้ามาไม่รู้สึกว่าร้อนหรือชื้น อากาศสบายคล้ายน้ำตกแห้ง ไหลลดหลั่นลงมาจากผนัง เป็นลีลาประติมากรรมทางธรรมชาติที่งดงามของถ้ำธารลอดแห่งนี้ อย่างมากฝูงค้างคาวเป็นฝูงกระจุกใหญ่สีดำทะมึนเกาะอยู่ที่ผนังถ้ำพักผ่อนหลับนอนในยาม หินย้อยซึ่งงดงาม รูปร่างลักษณะคล้ายกับหน้าต่างเจ้าสาว ธรรมชาติจัดสรรสร้างให้